อ่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะกับแคมเปญล่าสุดเลยสำหรับเรา
แคมเปญคือคอนเซปต์เขาก็บอกอยู่แล้วว่า สิบ Sense เปิดประสบการณ์ใหม่กับการเปิดจิตสัมผัสของชาเขียวกับข้าวโพดฮอกไกโดครับผมก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของโออิชิครับผม
บอกแล้วครับ
ครับ ก็งานวันนี้นะครับก็เป็นงานเปิดตัวเอ่อเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของโออิชิกรีนทีนะครับกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดนะครับน้ำตาล
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มสุขภาพ
อืม
อีกอันหนึ่งเลยที่ดีมากๆ แล้วก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของโออิชิ
ความรู้สึกแรกเลยพอรู้เลยว่าเราได้เป็นพรีเซนเตอร์เออรู้สึกไงบ้างทั้งสองคนเลย
ตื่นเต้น เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าโออิชิอยู่กับแบบอยู่กับผมมานานมาก ตั้งแต่เด็กคือตั้งแต่ตอนที่ส่งฝาแบบส่งรหัสใต้ฝา
เฮ้ยเออ
เพื่อที่จะลุ้นแบบลุ้นทองลุ้นรถตอนนั้นมันลุ้นรถไงเราก็แบบอุ๊ยอยากได้เราก็ตั้งแต่เด็กเลยก็กดซื้อมาประมาณผมจำได้น่าจะสองสามลัง แล้วก็เอามานั่งเปิดทุกฝาแล้วก็กดตอนนั้นจำได้
แล้วได้บ้างไหม
ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้
กินซื้อต่อไปเออ
สามสามลังนั้นคือเสียไปเลยไม่ได้ แต่ว่าเราก็เอามากินอยู่ดีก็คือเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบอยู่คู่คนไทยมานาน
หมอแล้วครับ
ครับ
ได้เป็นพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์รู้สึกยังไงบ้าง
ครับก็เอ่อเขาเรียกว่าดีใจมากๆเลย เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรก
อืม
ครับที่ที่เราสองคนได้มีโอกาสได้เป็น ซึ่งคือไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าดีใจแล้วก็เอ่อสัญญาว่าจะทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ให้ดีที่สุด
อืม
ครับผมใช่
แสดงว่าทุกวันนี้เปิดตู้เย็นมาก็คือมีอยู่ในตู้
อืม
ที่บ้านอยู่แล้ว
อย่าเรียกว่าแค่เปิดตู้เย็น
ยังไง
เป็นลังแบบกองไว้อยู่ที่บ้าน
หรอ เออ
เพราะว่าเขาสามารถเก็บได้ในอุณหภูมิปกติด้วย
ซื้อเป็นลัง อาใช่
ไม่จำเป็นต้องอยู่ในตู้เย็น ใช่ แต่ว่าถ้าอยากเขาเรียกว่าอยากแซ่บกว่านี้ก็ต้องใส่ตู้เย็น
เออ เออ
<laughs>
อ่ะคราวนี้
เรียกว่าทำงานหนัก
อืม
ตัวช่วยในความแบบให้สดความสดชื่นสำหรับเราคืออะไรเอ่ย
ฮะ ใช่ เอ่อ เรียกว่า เอ่อ ทุกวันนี้สังคมเราทุกวันนี้เป็นแบบสังคมสุขภาพ
อืม
ถูกต้องไหม ถูกต้อง โอเค
<laughs>
เพราะฉะนั้นเชื่อเชื่อว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็กำลังหาเขาเรียกว่าเครื่องดื่มดีๆสักตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ว่าแบบเอออยากลดความอ้วนกินแต่น้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเฮ้ยแบบช่วงนี้เรากินเยอะจังเลยเราอยากแบบ
อา
diet อะไรอย่างเงี้ยก็อ่าเขาเรียกว่าชาเขียวโออิชิกรีนทีกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้คุณอ่าเขาเรียกว่าได้รสชาติใหม่
อืม
ๆ ของเครื่องดื่มเลย เพราะว่าผมเชื่อว่าเอ่อน่าจะเป็นเครื่องดื่มตัวแรกมั้งที่เป็นกลิ่นข้าวโพด
ใช่ๆ
อืม ซึ่งผมว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ชอบข้าวโพดเนี่ยน่าจะชอบ อืม
อือฮึ
อ่ะเรีย
เรียกว่าสับ
ของซีซีรู้สึกว่ามันมันดีสำหรับเราสองคนด้วยเพราะว่าคือเราอ่ะค่อนข้างจะคุมคุมน้ำหนักด้วยคุมน้ำตาลด้วยแล้วตัวนี้ product ที่ออกมาโออิชิกรีนทีกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดคือมันมันน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะยังไงเรากินแล้วเราก็รู้สึกแบบอ่ะโล่งใจแล้ววันนี้เหมือนเหมือนอ่ะอาจจะเติมน้ำตาลก็มาเติมอันนี้แทนแต่ว่าไม่ไม่ไม่อ้วนมากใช่
เรียกว่าคุณประโยชน์เยอะ
เยอะ
มาก
ต้อง
ด้วย
แล้วที่สำคัญผมว่าใครอยากแบบดีท็อกซ์
อา
แบบช่วงนี้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยท้องผูกจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ขวดนี้มีไฟเบอร์ถึง
ห้าพัน
มีใยอาหารถึง
เท่าไรคะ?
ห้าพัน
ใยอาหาร
ใช่ปะ
เอาไฟเบอร์ใช่ไหมอันนี้เอาเอาไฟเบอร์ก่อนอะ
ไฟเบอร์ไฟเบอร์ไฟเบอร์ไฟ
อ่ะคุณไปก่อนไฟเบอร์
ไฟเบอร์ห้าพันห้าห้าพันแปดร้อยห้าสิบสอง
เออ
อ่า
ห้าพันแปดร้อยแล้วก็ใยอาหารมีหกกรัมเลยมีถึงหก
ส่วน
กรัม
กรัม
ก็ถือว่าเยอะนะ
ใช่ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเขาเรียกว่าน้อยอะเครื่องดื่มสมัยนี้น้อยมากที่จะมีใยอาหารดีๆแบบนี้นะครับ
อืม อ่า
ก็ต้องยกนิ้วให้เขาเรียกว่าผู้คิดค้นเลยนะครับ
อืม
สุดๆไปเลย
ครับผม
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยใครที่ยังไม่ได้ชิม
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าเอ่อทุกคนเห็นหน้าผมก็พอรู้อยู่แล้วว่าจะชวนจิมมี่ไปกินหมูกระทะนี่เรียกว่าอย่าชวนเลยดีกว่า
ยากอ่ะ ยากเออ
อ๋อจะชวนเหรอ
ฮะ
เอาไม่รู้จะชวนเหรอ
ฮะจะชวนโอเค
ชวนไปกินเหรอ
อะไรนะครับ
ชวนแล้วเหรอ
กินหมูกระทะเราจบด้วยชาเขียว
กินหมูเรียกว่าดีนะเพราะว่าเออเขาเรียกว่าเหมือนเอ่อคนจีนใช่ไหมที่กินเขาเรียกว่ากินชาคู่กับอาหารอาหารจีนเพื่อที่จะได้แบบเอ่อไล่ไขมันออก
อ่า อ่าอ่า ใช่อ๋อใช่ใช่เคยได้ยินคือเขาบอกว่ามันล้างไขมันด้วย
เคยได้ยินใช่ไหม
อืม
ใช่ซึ่งเรื่องจริงนะบอกตรง
จะบอกให้ไปกินใช่ไหม
ใช่
แต่แต่วิธีกินอยากอยากจะแนะนำคือเราเราแบบเอาแก้วแล้วก็ใส่น้ำแข็งแบบเย็นๆเลยแล้วค่อยเทโออิชิกรีนทีกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดแล้วกินแบบตอนแบบท้องว่างๆแล้วกินแล้วแบบมันรู้สึกสบายด้วยกลิ่นด้วยด้วยอะไรมันทำให้เรารู้สึกก็ผ่อนคลายด้วยในวันว่างๆของเราหรือว่าวันไม่ไม่ใช่วันว่างของเราก็สามารถกินได้นะหาซื้อกินกันได้ใช่ครับ
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยเชิญชวนแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับ
ชวนแฟนๆหน่อยค่ะ
แฟนแฟนแฟน
อะไรนะไม่ได้ยิน
ชวนแฟนๆหน่อยค่ะ
ชวนแฟน
ไม่ได้
กิน
ๆ
ข้าวโพด
แค่
อ๋อนี่ขายขนาดนี้ยังไม่ได้ชวนอีกเหรอโอ้โห
ชวนอย่างเป็นทางการครับผม
อ่าโอเคครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเอ่อ
โอ้โหทางการเหมือนผู้ใหญ่เลยนะเนี่ย
ทางการว่าตัดลิบบิ้นแล้วนะ
ถ้าใครยังไม่เคยเขาเรียกว่าได้ลองนะครับ
ลองชิม
อ่า
คุณควรจะต้องไปลองนะครับแค่แบงค์เขียวแบงค์เดียวคุณก็สามารถ
อืม นี่
ซื้อได้แล้วนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นผม
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยเฮีย
ใช่ผมแอบไปเห็นมาโปรโมชั่นว่าไปเลย
สองขวดสองขวดยี่สิบ
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ดบาท
ยี่สิบเจ็ดบาทสองขวดยี่สิบเจ็ด
อ่า อ่า
สองแบงค์เขียวยังมีทอน
อืม
อืม สแกน คิว อาร์ code ไปไม่รู้สึกเงินกระดิกเลย
นี่
ถูกไหม
ต้องซื้อเป็นลัง <laughs> ต้องซื้อเป็นลัง
นี่แต่จริงๆมันมีอีกหนึ่งกิจกรรมด้วยนะกิจกรรมที่ชวนแฟนๆเต้นไง
ครับผม
เออ
อา
เอ่ อ
จะให้หนูเต้นตรงนี้เลยเหรอแม่
ไม่ใช่ไงฝากชวนไง
อยากให้ฝาก แฟนๆช่วยแบบ cover หน่อย
อ๋อ
เออ
นอกจากสดชื่นจากกินโออิชิกรีนทีแล้ว
ก็ อ่าใน TikTok ก็คือสามารถไปเห็นแบบคลิปที่เราเต้นก็สามารถไป cover กันได้นะครับ เดี๋ยวพวกเราสองคนเนี่ย เดี๋ยวตามเข้าไปดูแน่นอน
ครับ
ครับผม ยังไงก็เต้นแล้วก็แท็กมา เดี๋ยวผมกับเฮียดูเอง
ใช่ครับ
เออโอเค
ครับผม
คราวนี้มาใน part gossip บ้าง
อะไรนะ
ไปพักแล้ว
part gossip gossip บ้าง
อ๋อก็สิบ
gossip เหรออุ้ย
gossip บ้าง
อุ้ย
เรามีอะไรให้ gossip ไม่มี
อุ้ย มีเหรอ จริงเหรอ อุ้ย
มี
โอ้เอาใหญ่เลยนะฝั่งเนี้ย
จริงหรือไม่
จริงหรือไม
จริ่ งหรือไม่ที่เธอแอบไปวันเกิดเขา แอบไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาเออ
แอบไป อ๋อ ไม่คือต้องบอกก่อนคือเราไปคือเฮียเขาก็ไลน์มาบอกว่า เฮ้ย ไปทำบุญไปทำบุญด้วยกันตอนเช้า ตื่นกี่โมงรู้ไหม
กี่โมง
ตีสี่ออกจากออกจากอยุธยาเพื่อไปศาลหลักเมืองถูกไหม
ครับ
อืม
โอ้โห สุดๆวันนั้นแล้วก็แกก็แบบ เออหัว เราก็แบบทำท่าเออตอนเย็นไม่แน่ใจนะ
ไม่ไป
ยังไม่รู้ แล้วสักพักก็แบบ เราก็ไปโผล่ไปโผล่ตอนเย็น เพราะว่าที่นั่นมีอาหารให้กินมีอาหารเยอะใช่ไหมเราก็เลยแบบเออไปหา
อ๋อแบบว่า
food support กิน
หิวข้าว
เราก็เลยหิวเราก็เลย
เออ
แวะไปที่นั่นง่ายดีเราเล่นเราเล่นเอาวันเกิดเฮียก็แบบสามสิบแล้วไง
ไม่น่าเค้กแหว่งแหว่ง
ปี
สามสิบ
นี่ครั้งที่แล้วบอกว่ายังไม่สามสิบแต่ตอนนี้สามสิบแล้วสามสิบ
เออ เออสามสิบ
ครับ
แล้วสามสิบ
สามสิบ
ต้อนรับ
เต็ม
แล้วสามสิบแล้วไง
เออ
<laughs> ก็ยังแจ๋วโย
เออไปดู
ก็ยังแจ๋วโย
สามสิบแล้วแล้วไง
เราให้ของขวัญอะไรเขาคะ
อะไรนะครับ
เราให้ของขวัญอะไร
ชี้เหรอ
โออิชิไงครับ
เอ
โอเค
อ
ให้ผมมาเป็นลัง
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกของแบบนี้อยากให้เขาเก็บไว้คนเดียว ของแบบนี้
โอ้โห
ทำไมทำไมต้องเป็นความลับอะไรขนาดนั้นของขวัญเรา
เฮ้ยแต่
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเขา เอาออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวน่าจะได้เห็น
อืม
เนาะน่าจะได้เห็นน่าจะ
อะไรนะครับ ใช่
ลืมลืมหรือยังเนี่ยของที่ให้ไป
เฮ้ยลืมได้ไงไม่ลืมผมไม่เคย
โอเค โอเค
อืม
คือตั้งใจเลือก
อ่า
อันนี้โทรไปถามแบบพี่คนนึงบอกว่าเฮ้ยเฮียเขาแบบถูกโฉลกกับสีอะไร
อืม
เราก็แบบแดงได้ไหมเขียวได้ไหมหรือเหลืองสุดท้ายเราก็แบบอ๋อเอาสีนี้นะก็เลยเลือกให้เขาเอาใบ้ว่ามันเป็นสีเขียวแล้วกันเป็นสีเขียว
โอ้ยสีเขียวโออิชิเลยเนาะ
อ่า
ใช่ก็จะบอกว่าโออิชิไง
เออ
ใบชา
<laughs>
แบบเลี่ยมทองเลย
เออ
เก็บไว้อย่าง
เก็บไว้ตรงไหน <laughs> ฉันไม่เอา
ฮะ
อ๋อแม่จะไปจะไปเอา
ไม่เอา ไม่เอาเออเออจริงๆก็เป็นจริงๆทุกๆเกือบทุกๆปีก็คือเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดในวันเกิด
ใช่
อะไรนะครับ
ก็แล้วแต่บางคนอาจจะติดติด
มันไม่ดี ไม่ดีจริง
ไม่บางคนอาจจะติดกิจอาจจะไม่ได้ไปเจอกันที่แบบวันเกิดอะไรแบบนี้
ๆอะฮะ
อย่างครั้งที่แล้วผมก็มีแฟนมีตก็เลยไม่ได้ไม่ได้เจอกัน
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าก็เขามีจัดงานให้อยู่แล้วไงจัดงานวันเกิดเราก็ได้เจอกัน
อะฮะ ใช่ ใช่
แฟนๆทำอะไรให้ไหมฮะ
<laughs> ตาเป็นไรอะตาเป็นตาเป็นไร
ไม่ได้เป็นอะไร กำลังแบบโฟกัสอยู่เพราะว่าพี่เขาใส่แมสไงเราก็ต้องแบบ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แฟนๆทำอะไรไว้ให้แบบพิเศษไหมสำหรับวันเกิดปีนี้ของเราเอง
อ่าเอาจริงแค่แค่เขามาหาเราก็พิเศษมากแล้วเพราะว่าเอ่อคือผมปีนี้ผมจัดเป็นวันธรรมดาด้วย
อืม
แล้วก็ตรงกับวันเกิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เชื่อว่าหลายๆคนเขาเรียกว่าติดงานอืมเป็นวันถ้าจำไม่ผิดวันพุธใช่แล้วก็หลายๆคนน่ะเป็นคือเรามีแฟนคลับเอ่อจากต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็หลายๆคนก็บินมาเพื่อที่จะมางานนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจมากๆไม่ใช่แค่งานผมงานซีก่อนหน้านี้ก็ก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ก็ดีใจมากๆที่เขาแบบยัง support เราอยู่ยังแบบคือรู้สึกว่ามากขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราดีใจที่เขาอยู่กับเราแล้วก็ไม่ไม่ได้หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างหนึ่งอยากบอกแฟนๆแบบอยากให้แบบแม่ๆทุกคนเลยแบบดูแลสุขภาพด้วยเพราะบางทีแบบมาหาเรามันทั้งเจอฝนเจอรถติดเจอมลภาวะคือแบบเราก็เป็นห่วงแล้วก็เห็นว่าแบบเออเหมือนลูกๆอ่ะมาออกงานเขาก็แบบอยากมาถ่ายตามแบบเออเหมือนมาทัศนศึกษาอะไรแบบนี้แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเขาเหมือนกันเพราะว่าเวลาแบบเขาโหมมากๆแบบตื่นเช้าเพื่อมาหาเราอะไรแบบนี้ก็ อยากจะให้แม่ๆทุกคนนะครับช่วยดูแลตัวเองด้วยนี่ไม่ใช่แค่คุณเป็นห่วงผมผมก็เป็นห่วงคุณเหมือนกันนั่นแหละครับ
เออเห็นแอบรู้มาว่าทั้งคู่มีการแบบฝึกซ้อมร้องเพลงเออตั้งใจกับการเรียนร้องเพลงมากๆใช่ไหมคะ
แม่ไปดูมาจากไหน
ฉันรู้ฉันรู้
เอ้ยมีเขามีเขาข้างหลังเลยเหรอมี
มียานวิเศษเออ
เหรอ อุ้ย
อันนี้ Deep Talk นะ
ไม่ก็เลยอยากรู้ไงเห็นว่าแบบทุ่มเทตั้งใจเห็นเคยบอกไว้ใช่ไหมว่าอยากอยากร้องเพลงให้แฟนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบซุ่มซ้อมเรียนด้วย
<laughs> อ่า
ผมว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสังคมปัจจุบันนะเราเก่งเก่งอย่างเดียวไม่ได้
โอเคป่ะ
<laughs>
เขาเรียกว่าเราจะต้องแบบว่าเรียกว่า
ว้าว
ได้ได้หลายๆได้หลายๆด้าน
เออ
เออ
ไม่ไม่เพราะว่าก็ก็สารภาพเลยว่าตอนตอนที่เข้ามาแกรมมี่ใหม่ๆไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องแบบร้องเพลงเพราะ
อืม
อืม
ว่าเซ็นมาเป็นนักแสดงถูกไหม
อ่าใช่
เราก็นึกว่าเอ้ยเรามาเป็นนักแสดงแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเรามันมีงานแบบนี้มาแล้วสุดท้ายมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำอยู่บ่อยๆเผลอๆบ่อยกว่าแสดงอีก
อ่าใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาฝึกฝนไปเรื่อยๆ
อืม
ก็เตรียมมีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
อืมอันนี้เหรอไม่แน่ใจอะไม่แน่ใจแต่ว่าแบบคือ
เอ้ย คอนเสิร์ตไหมนะ
แต่พี่ไม่ต้องรอเลยคอนเสิร์ตกำลังใกล้จะถึงแล้ว
อยาก ฮะ
ต่างประเทศไง
อ๋ออ๋อ
ลืม
อ๋อ
คอนเสิร์ตอะไรเหรอครับ
อันไหนอะฮะ
ทัวร์สองคนไง
อ๋อ
อ๋ออันนั้นแฟนมีตสิไม่ใช่
fan meet
เอา
คอนเสิร์ต
fan meet
fan meet fan meet แล้วกันโอเค
ตกกระจายหมดเลยเนี่ยตกกระจาย
เออขอโทษขอโทษ
<laughs> ตกกระจาย
อ่ะก็เรียกว่าเตรียมมี fan meet ต่างประเทศเนาะ
เออ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
เออ
ผมว่าผมว่าเราสองคนแข่งกันเรียนค่อนข้างเยอะนะ
อย่าเรียกว่าแข่งกันเรียนว่าช่วยกันเรียน
ช่วยกันเรียน
<chuckles>
จนตอนนี้คุณครูไปซื้อที่ที่ดินแถวน้ำเอ้ยที่ดินแถวริมน้ำได้ละ
อืม
อืมจริงเหรอ <chuckles> ไม่รู้
<laughs> อันนี้หยอกหยอกหยอกล้อเล่นนะครับล้อเล่น
ไม่รู้เลย
สุดท้ายอ่ะฝากคอนเสิร์ตเอ้ยฝาก fan meet หน่อยค่ะ fan meet
เราก็จะเอาให้ได้เลย
อ่า
fan meet fan meet สุดท้ายแล้วเร็ว
เอาครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วครับฝากหน่อย
เอาเลย
ครับผมก็เอ่อขอฝากงานของพวกเรานะครับในอีกหลายๆงานเลยนะครับก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางของ
ครับผม
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้เลยนะครับเอ่อมีแฟนมีตที่
ลาตินอเมริกา
ใช่ลาตินอเมริกาครับเอ่อมี แอล เอ
เม็กซิโกบราซิล
เม็กซิโกบราซิลนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตที่อื่นๆอีกนะครับก็
ใช่
เอ่อติดตามได้ใน จี เอ็ม ที วี ได้เลยนะครับ
ครับผม
นอกเหนือจากนี้พูดไม่ได้แล้วครับ <chuckles>
<laughs>
โอเคค่ะ
ครับผม
เรียบร้อยขอบคุณมาก
อ่ะ insert ลูก insert
ขอบคุณครับ